ที่หมู่บ้านหนองสามขา ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับเขื่อนลำปาว พบเห็นชาวบ้านซึ่งอยู่ในช่วงว่างเว้นจากการทำนา กำลังนำปลาที่หาได้จากการทอดแหที่เขื่อนลำปาวมาจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าปลาและชาวบ้านที่มารอซื้อปลา ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเฉลี่ยวันละ 10,000 บาทต่อรายเลยทีเดียว ชาวบ้านแต่ละคนจะนั่งเรือหางยาวพร้อมกับแหประจำตัวลงไปหาปลาที่เขื่อนลำปาว โดยจะเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่เวลาประมาณ 8 โมง และจะจับปลาขึ้นมาในแต่ละวันประมาณ 300-500 กิโลกรัม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปลาขาวน้อย คุณประภักษรศรีหวงศ์ชาวบ้านบ้านหนองสามขาจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าปกติในช่วงฤดูแล้งของทุกปี ปริมาณน้ำที่เขื่อนลำปาวจะลดลงอย่างมากทำให้ชาวบ้านอาศัยวิกฤตน้ำแล้งนี้นำแหไปทอดหาปลาที่เขื่อนลำปาว โดยจะนั่งเรือหางยาวออกไปหาปลาตั้งแต่เช้าประมาณ 8 โมง และจะกลับบ้านประมาณ 5 โมงเย็นของทุกวัน หรือตามปริมาณปลาที่หาได้ หากวันไหนหาได้มากก็จะนำปลามาจำหน่ายเร็วขึ้นสำหรับการจำหน่ายจะมีพ่อค้าแม่ค้าจากตลาดสดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดข้างเคียงเข้ามารับซื้อ โดยปลาสดจะจำหน่ายกิโลกรัมละ 15-20 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลา หากขอดเกล็ดปลาแล้ว ผ่าท้องล้างให้สะอาดจะจำหน่ายกิโลกรัมละ 40-50 บาท โดยลูกค้ามักจะซื้อนำกลับไปทำกับข้าว เช่นปลาทอด ปิ้ง ย่าง และบางรายนำไปทำปลาร้า ถนอมอาหารเก็บไว้กิน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงหน้าแล้งเฉลี่ยวันละ 10,000 บาทได้เลยทีเดียว
มาเลี้ยงงัวเฮา เด้
เขาจะมาเอาประจำ
ปกติเฮาก็ขายอยู่ประจำอยู่แล้ว
บ่แม่นค่ะหมายถึงจากกันเท
แม่นจากที่ติดตามนี่เพราะว่า อันแม่กับพี่
บ่ ยังผู้พันนะกันเลย
เอา
ว่างานคือว่ามาทำข้าวรถต่ำกัน
ไงได้แม่นะแม่มองคนหดน้ำนะแม่คืองามเลย
แท้เออ
โอ้มันจะปนกันเนาะ
สิเรียกบ่เรียกก็ตัวยังไงเลยได้20 ก็ได้
เรียกแต่ตัวนี้
ก็ขายดีก็หาท่านมานอกป่าเลย
หาท่านบ่เนาะเนาะบัดนี้นี่
ว่าตอนท้ายนี่ไปลงมันสิงามบ่คน
เดี๋ยว โลเด้อ
ฮะ
จ้าเดี๋ยว
เป็นเก้าเอาใส่อีกแล้วนึง
โอ้ยโอ้แม่ติ
โอ้ยก็เจ็ด
เอาหาตัวยังไงให้ก่อน โอ้ยผู้มารุ่นเลยสิบ่ได้
พี่แม่พี่ตอนนี้ก็สวยรวยเลย
โอ้ตุ่ม
เครื่องอัดน้ำแข็งเลย
อัดน้ำแห้งเลย
เออข่อยเสียนเฮ็ดอยู่
แม่นว่าแม่ตัวเป็นๆก็มี
บ่ต้อง
บ่
สิ
บ่ต้องเฮ็ดอันนั้นเอออัดเลยแม่ค้าว่าเอาแต่ว่าจากอุดรแต่ว่าอยู่ไสเนี่ยเต็มอยู่
ต้องเฮ็ดปลาแดกบ่ น้องบัวลำพูอีหยังเพิ่นก็มาอยู่
โอ้ 7 โลพอแล้ว ทำสีขั้วไหวบ่เนี่ย
บัดที่นี่ก็
ลาไปเรียนไปเลี้ยงวัว
ไอ้ร้านน้ำแม่
เต็มรถบ่
ใส่ร้านน้ำจะหน่อยนะ นับของแข็ง
เนี่ยในตรงก็ยัง
บ้านนี้ก็บ้านเจ้าของก็กินอยู่แต่ว่าบ่เคย
อันนี้ปลาตองพ่อใหญ่คำปุ่นเด้
มี เพราะว่าเขาให้เพิ่น
นี่ไปใส่ถังพุ่น เอาได้
เขามาใส่ด่างแผ่นเพิ่นเจียปลาอยู่เพิ่นก็เลยว่าอ้ายเอาปลาไปกินบ่
ประมาณ8 โมง
อืม
8 โมงก็เริ่มลงไปแล้วไปหาหมู่มัน
ครับ
ถ้าพ้อหมู่มันก็จั่งได้ตึกเราต้องเผื่อเวลานำ บ่แม่นลงไปได้เลยเดะเราเห็นหมู่มันจั่งได้ตึก
แล้ว หาได้คนละจักประมาณจักโลครับต่อมื้อ
ต่อมื้อแต่ละลำมันก็สิอยู่ประมาณ300-400-500
เฉลี่ย
โลน่ะประมาณ 400-500 โล
สาม อ๋อ รายได้ต่อมื้อ
ก็อยู่ประมาณเกือบหมื่นเนาะ <laughs>
วิธีการเราเอาขึ้นมานี่ มาเฮ็ดจั่งใดต่อครับปลา
เราก็ขายสดนำแล้วก็แปรรูปนำ
อ๋อ
จ้ะขายบัดนี้ก็เฮ็ดปลาร้าส่งโรงงานจั่งซี้แล้วบัดนี้เราคั่วปลาแบบเตรียมให้เขาเจ้าไปเฮ็ดปลาร้าน่ะโรงงานปลาร้าเพิ่นสิมารับเอา จ้ะสิได้คนรู้จักเราหลายหลายขึ้นเนาะบัดนี้
อ๋อ
ส่วนมากแล้วเราขายโรงงานมันก็ ราคาถูก
ครับ
จ้ะมันก็ แต่ว่าเราก็ต้องได้ขายนั่นล่ะเพื่อว่ามันได้มาใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
ครับ
อั่นถ้าเราถูกก็ต้องได้ขายเพราะว่าเราเคยเฮ็ด
ครับ
มันเป็นอาชีพของบ้านเรา
ของ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราแปรรูปส่งได้ก็สิดีขึ้นมันก็สิเพิ่มรายได้ ต่อยอดขึ้น ขายสดแค่15 บาท
ครับ
ถ้าเราเฮ็ดแปรรูปมันก็สิได้เพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็บ่รู้จักหม้องไปขายพอปานใดก็ขายให้แต่คนที่เขาเจ้าเคยซื้อ
อ่า อ๋อ
ขายให้แต่ลูกค้าเก่าเก่าลูกค้าใหม่ใหม่สิบ่ค่อยรู้จักเรา
ครับ